สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตสิพรหมอยาดี
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรัตสิพรหมอยาดี
วันนี้จะมาสรุปปฏิบัติการที่ 3 การหาความถ่วงจำเพาะของวัสดุ
วันนี้จะมาสรุปปฏิบัติการที่ 3การหาความถ่วงจำเพาะของวัสดุ
บิทูเมนโดยใช้ขวดถพนะคะ
บิทูเมนโดยใช้ขวดถพนะคะ
ทฤษฎีนะคะค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์เป็นค่าที่สำคัญ
ทฤษฎีนะคะค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์เป็นค่าที่สำคัญ
ค่าหนึ่งสำหรับ
ค่าหนึ่งสำหรับ
ใช้ในการออกแบบส่วนผสมของแอสฟัลต์คอนกรีตเพื่อทำผิวทางจราจร
ใช้ในการออกแบบส่วนผสมของแอสฟัลต์คอนกรีตเพื่อทำผิวทางจราจร
โดยใช้ในการแปลงปริมาตรของวัสดุแอสฟัลต์ให้เป็นมวล
โดยใช้ในการแปลงปริมาตรของวัสดุแอสฟัลต์ให้เป็นมวล
ความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์คืออัตราระหว่าง
ความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์คืออัตราระหว่าง
มวลแอสฟัลต์ต่อ
มวลแอสฟัลต์ต่อ
มวลของน้ำที่มีปริมาตรเท่ากันที่อุณหภูมิเดียวกันค่ะ
มวลของน้ำที่มีปริมาตรเท่ากันที่อุณหภูมิเดียวกันค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะเพื่อให้นิสิตสามารถหาค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์โดยใช้ขวด
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นิสิตสามารถหาค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์โดยใช้ขวด
พิโนมิเตอร์ได้ค่ะ
พิโนมิเตอร์ได้ค่ะ
วัสดุนะคะมี 1 วัสดุแอสฟัลต์นะคะ 2น้ำกลั่นค่ะ
วัสดุนะคะมี 1 วัสดุแอสฟัลต์นะคะ 2 น้ำกลั่นค่ะ
น้ำกลั่นที่ใช้จะต้องใช้เป็นผ่านการต้มและปล่อยให้เย็นแล้วนะคะ
น้ำกลั่นที่ใช้จะต้องใช้เป็นผ่านการต้มและปล่อยให้เย็นแล้วนะคะ
เครื่องมือและอุปกรณ์ค่ะ 1 ขวดสำหรับหาค่าความถ่วงจำเพาะนะคะ
เครื่องมือและอุปกรณ์ค่ะ 1 ขวดสำหรับหาค่าความถ่วงจำเพาะนะคะ
2 อ่างควบคุมอุณหภูมิ
2 อ่างควบคุมอุณหภูมิ
3 เทอร์โมมิเตอร์
3 เทอร์โมมิเตอร์ 4 เครื่องชั่งความละเอียด 0.001 กรัม
4 เครื่องชั่งความละเอียด 0.001 กรัม 5 บีกเกอร์ค่ะ
5 บีกเกอร์ค่ะ
ขั้นตอนการเตรียมเครื่องมือนะคะ 1เติมน้ำกลั่นลงในบีกเกอร์ที่มีความจุ 600 ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไป
ขั้นตอนการเตรียมเครื่องมือนะคะ 1เติมน้ำกลั่นลงในบีกเกอร์ที่มีความจุ 600 ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไป
โดยระดับน้ำในบีกเกอร์จะต้องสูงท่วม
โดยระดับน้ำในบีกเกอร์จะต้องสูงท่วม
พิโนมิเตอร์ไม่น้อยกว่า 4 เซนติเมตร
พิโนมิเตอร์ไม่น้อยกว่า 4 เซนติเมตร
2. นำบีกเกอร์ที่บรรจุน้ำ
2นำบีกเกอร์ที่บรรจุน้ำ
วางลงในอ่างควบคุมอุณหภูมิโดยให้มีระยะจม
วางลงในอ่างควบคุมอุณหภูมิโดยให้มีระยะจม
ไม่น้อยกว่า 10 เซนติเมตร
ไม่น้อยกว่า 10 เซนติเมตร
และส่วนปากของบีกเกอร์ต้องอยู่เหนือน้ำ
และส่วนปากของบีกเกอร์ต้องอยู่เหนือน้ำ
ซึ่งจากข้อกำหนดนี้อาจทำให้บีกเกอร์
ซึ่งจากข้อกำหนดนี้อาจทำให้บีกเกอร์
พลิกคว่ำได้ดังนั้น
พลิกคว่ำได้ดังนั้น
ต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้บีกเกอร์พลิกคว่ำ
ต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้บีกเกอร์พลิกคว่ำ
โดยให้เผื่อถึง
โดยให้เผื่อถึง
ตอนที่จะกวนน้ำในอ่างควบคุมอุณหภูมิ
ตอนที่จะกวนน้ำในอ่าง ควบคุมอุณหภูมิ
ควบคุมอุณหภูมิอ่าง
ควบคุมอุณหภูมิอ่าง
ให้เท่ากับอุณหภูมิที่ต้องการทดสอบ
ให้เท่ากับอุณหภูมิที่ต้องการทดสอบ
ค่าคลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน
ค่าคลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน
0.1 องศาเซลเซียสค่ะ
0.1 องศาเซลเซียสค่ะ
การเปรียบเทียบพิโนมิเตอร์นะคะ 1.
การเปรียบเทียบพิโนมิเตอร์นะคะ 1 ทำความสะอาด
ทำความสะอาด พิโนมิเตอร์
พิโนมิเตอร์
และเช็ดให้แห้งนำไปชั่งน้ำหนักด้วย
และเช็ดให้แห้งนำไปชั่งน้ำหนักด้วย
เครื่องชั่งละเอียดไม่น้อยกว่า 0.001 กรัม
เครื่องชั่งละเอียดไม่น้อยกว่า 0.001 กรัม
กำหนดให้น้ำหนักของพิโนมิเตอร์มีค่าเท่ากับ A
กำหนดให้น้ำหนักของพิโนมิเตอร์มีค่าเท่ากับ A
2. เติมน้ำกลั่นลงในพิโคมิเตอร์แล้วปิดปากจุกด้วย
2 เติมน้ำกลั่นลงในพิโคมิเตอร์แล้วปิดปากจุกด้วย
แล้วปิดปากจุกแบบหลวมๆจากนั้นนำพิโคมิเตอร์วางลงในบีกเกอร์แล้วจึงปิดจุกให้แน่น
แล้วปิดปากจุกแบบหลวมๆจากนั้นนำพิโคมิเตอร์วางลงในบีกเกอร์แล้วจึงปิดจุกให้แน่น
ซึ่งในขั้นตอนการนำพิโคมิเตอร์วางลงในบีกเกอร์นี้
ซึ่งในขั้นตอนการนำพิโคมิเตอร์วางลงในบีกเกอร์นี้
อาจนำบีกเกอร์ขึ้นมาจากอ่างควบคุมอุณหภูมิก่อน
อาจนำบีกเกอร์ขึ้นมาจากอ่างควบคุมอุณหภูมิก่อน
เมื่อนำพิโคมิเตอร์ใส่ลงในบีกเกอร์แล้วจึงนำบีกเกอร์กลับไปวางในอ่างได้
เมื่อนำพิโคมิเตอร์ใส่ลงในบีกเกอร์แล้วจึงนำบีกเกอร์กลับไปวางในอ่างได้
3. ทิ้งพิโคมิเตอร์ไว้ในอ่างควบคุมอุณหภูมิไม่น้อยกว่า 30 นาที
3. ทิ้งพิโคมิเตอร์ไว้ในอ่างควบคุมอุณหภูมิไม่น้อยกว่า 30 นาที
แล้วจึงนำขึ้นมาจากอ่าง
แล้วจึงนำขึ้นมาจากอ่าง
แล้วใช้ผ้าเช็ดส่วนบนของจุกให้แห้งทันที
แล้วใช้ผ้าเช็ดส่วนบนของจุกให้แห้งทันที
โดยเช็ดเพียงรอบเดียวจากนั้นเช็ดส่วนอื่นๆภายนอกของพิโคมิเตอร์
โดยเช็ดเพียงรอบเดียว จากนั้นเช็ดส่วนอื่นๆภายนอกของพิโคมิเตอร์
ให้แห้งอย่างรวดเร็ว
ให้แห้งอย่างรวดเร็วแล้วนำไปชั่งด้วยเครื่องชั่งความละเอียด
แล้วนำไปชั่งด้วยเครื่องชั่งความละเอียด 0.001 กรัม
0.001 กรัม
กำหนดให้น้ำหนักของพิโคมิเตอร์
กำหนดให้น้ำหนักของพิโคมิเตอร์
รวมกับน้ำมีค่าเท่ากับ B
รวมกับน้ำมีค่าเท่ากับ B
วิธีการทดสอบนะคะ
วิธีการทดสอบนะคะ
1. ต้มตัวอย่างแอดฟัสพร้อมกับ
1. ต้มตัวอย่างแอดฟัสพร้อมกับ
กวนเพื่อให้ความร้อนกระจายตัวสม่ำเสมอจนตัวอย่างมีความเหลวพอที่จะเท
กวนเพื่อให้ความร้อนกระจายตัวสม่ำเสมอจนตัวอย่างมีความเหลวพอที่จะเท
ได้ ไม่ควรให้อุณหภูมิของตัวอย่างเกิน
ได้ ไม่ควรให้อุณหภูมิของตัวอย่างเกิน
จุดอ่อนตัวมากกว่า
จุดอ่อนตัวมากกว่า
110 องศาเซลเซียส
110 องศาเซลเซียส
การต้มตัวอย่างต้องไม่นานเกินกว่า
การต้มตัวอย่างต้องไม่นานเกินกว่า 30 นาทีรวมทั้งหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดฟองอากาศในตัวอย่าง
30 นาทีรวมทั้งหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดฟองอากาศในตัวอย่าง 2. เทตัวอย่างลงในพิโคมิเตอร์ประมาณ
2. เทตัวอย่างลงในพิโคมิเตอร์ประมาณ 3ใน 4 ของความจุ
3 ใน 4 ของความจุ โดยระมัดระวังอย่าให้ตัวอย่างเปื้อน
โดยระมัดระวังอย่าให้ตัวอย่างเปื้อน
ส่วนที่อยู่เหนือระดับของผิวหน้าตัวอย่าง
ส่วนที่อยู่เหนือระดับของผิวหน้าตัวอย่าง
และไม่ให้
และไม่ให้
มีฟองอากาศเกิดขึ้นปล่อยให้ตัวอย่างเย็นลงเมื่อมีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้อง
มีฟองอากาศเกิดขึ้นปล่อยให้ตัวอย่างเย็นลงเมื่อมีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้อง
ด้วยเวลาไม่น้อยกว่า 40 นาทีชั่งน้ำหนัก
ด้วยเวลาไม่น้อยกว่า 40 นาที ชั่งน้ำหนัก
พิโคมิเตอร์ที่บรรจุตัวอย่างพร้อมจุก
พิโคมิเตอร์ที่บรรจุตัวอย่างพร้อมจุก
ด้วยเครื่องชั่งความละเอียด
ด้วยเครื่องชั่งความละเอียด 0.01 กรัมกำหนดให้น้ำหนักของพิโคมิเตอร์
0.01 กรัม กำหนดให้น้ำหนักของพิโคมิเตอร์ เท่ากับตัวอย่าง C นะคะ
เท่ากับตัวอย่าง C นะคะ
3. เติมน้ำกลั่นลงในพิโคมิเตอร์ปิดปากจุก
3. เติมน้ำกลั่นลงในพิโคมิเตอร์ปิดปากจุก
อย่างหลวมๆจากนั้นนำพิโคมิเตอร์วางลงในบีกเกอร์
อย่างหลวมๆ จากนั้นนำพิโคมิเตอร์วางลงในบีกเกอร์
แล้วจึงปิดจุกให้แน่นตรวจสอบไม่ให้มีฟองอากาศในตัวอย่าง
แล้วจึงปิดจุกให้แน่น ตรวจสอบไม่ให้มีฟองอากาศในตัวอย่าง
4. ปล่อยให้พิโคมิเตอร์ทิ้งไว้ในอ่างควบคุมอุณหภูมิไม่น้อยกว่า 30 นาที
4. ปล่อยให้พิโคมิเตอร์ทิ้งไว้ในอ่างควบคุมอุณหภูมิไม่น้อยกว่า 30 นาที
แล้วจึงนำขึ้นมาจากอ่างแล้วใช้ผ้าเช็ด
แล้วจึงนำขึ้นมาจากอ่างแล้วใช้ผ้าเช็ด
ส่วนบนของจุกให้แห้งทันทีโดยเช็ดเพียงรอบเดียวจากนั้นเช็ดส่วนอื่นๆภายนอก
ส่วนบนของจุกให้แห้งทันทีโดยเช็ดเพียงรอบเดียวจากนั้นเช็ดส่วนอื่นๆภายนอก
ให้แห้งอย่างรวดเร็วแล้วนำไปชั่งน้ำหนัก
ให้แห้งอย่างรวดเร็วแล้วนำไปชั่งน้ำหนัก
ด้วยเครื่องชั่งความละเอียด
ด้วยเครื่องชั่งความละเอียด
0.01 กรัม
0.01 กรัม
กำหนดให้น้ำหนักของพิโคมิเตอร์รวมกับตัวอย่างน้ำเท่ากับ D ค่า D
กำหนดให้น้ำหนักของพิโคมิเตอร์รวมกับตัวอย่างน้ำเท่ากับ D ค่า D
การคำนวณนะคะสูตรของความถ่วงจำเพาะหาได้จาก
การคำนวณนะคะสูตรของความถ่วงจำเพาะหาได้จาก
น้ำหนักของวัสดุแอดฟัสหารด้วยน้ำหนักน้ำที่มีปริมาตรเท่ากันค่ะ
น้ำหนักของวัสดุแอดฟัสหารด้วยน้ำหนักน้ำที่มีปริมาตรเท่ากันค่ะ
จากการทดลองนะคะ
จากการทดลองนะคะ
น้ำในตัวอย่างแอดฟัสเท่ากับ C ค่า C ลบค่า
น้ำในตัวอย่างแอดฟัสเท่ากับ C ค่า
A
C ลบค่า
ซึ่งเป็นน้ำหนักแอดฟัสที่มีปริ
A ซึ่งเป็นน้ำหนักแอดฟัสที่มีปริ
มาตรประมาณ
มาตรประมาณ
3 ใน 4 ของความจุพิโคมิเตอร์
3 ใน 4 ของความจุพิโคมิเตอร์
ส่วนน้ำหนักของน้ำที่มีปริมาตรเท่ากับปริมาตรแอดฟัสหาได้ดังนี้
ส่วนน้ำหนักของน้ำที่มีปริมาตรเท่ากับปริมาตรแอดฟัสหาได้ดังนี้
โดยพิจารณาที่รูปที่ 1 กำหนดให้ W1 คือน้ำหนักของน้ำที่เติมลงในพิโคมิเตอร์
โดยพิจารณาที่รูปที่ 1 กำหนดให้ W1 คือน้ำหนักของน้ำที่เติมลงในพิโคมิเตอร์
ที่บรรจุตัวอย่างแอดฟัสประมาณ 3 ใน
ที่บรรจุตัวอย่างแอดฟัสประมาณ 3 ใน 4 ของความจุ
4 ของความจุ และ W2 คือน้ำหนักของน้ำที่มีปริมาตร
และ W2 คือน้ำหนักของน้ำที่มีปริมาตร
เท่าแอดฟัส
เท่าแอดฟัส
กำหนดให้ A คือน้ำหนักของพิโคมิเตอร์
กำหนดให้ A คือน้ำหนักของพิโคมิเตอร์
กำหนดให้ B เป็นน้ำหนักของพิโคมิเตอร์บวกกับน้ำ
กำหนดให้ B เป็นน้ำหนักของพิโคมิเตอร์บวกกับน้ำ
ซึ่งน้ำจะต้องเต็มความจุ
ซึ่งน้ำจะต้องเต็มความจุ
C คือน้ำหนักของพิโคมิเตอร์บวกแอดฟัส
C คือน้ำหนักของพิโคมิเตอร์บวกแอดฟัส
แอดฟัสจะประมาณ 3 ใน
แอดฟัสจะประมาณ 3 ใน 4 ของความจุ
4 ของความจุ D นะคะคือน้ำหนักของพิโคมิเตอร์บวก
D นะคะคือน้ำหนักของพิโคมิเตอร์บวก
วัสดุแอดฟัสบวกน้ำค่ะ
วัสดุแอดฟัสบวกน้ำค่ะ
ดังนั้นนะคะ ความถ่วงจำเพาะที่เราจะหาได้ก็คือ
ดังนั้นนะคะความถ่วงจำเพาะที่เราหาได้ก็คือ
ค่า C ลบค่า A หารด้วย
ค่า C ลบค่า A หารด้วย
ค่า B ลบ A
ค่า B ลบ A
แล้วก็ลบด้วย
แล้วก็ลบด้วย
ค่า D ลบ C ค่ะ
ค่า D ลบ C ค่ะ
นี่คือข้อมูลจากการทดสอบนะคะ
นี่คือข้อมูลจากการทดสอบนะคะ
ตัวอย่างการคำนวณค่ะการทดลองครั้งที่ 1 ความถ่วงจำเพาะ
ตัวอย่างการคำนวณค่ะ การทดลองครั้งที่ 1 ความถ่วงจำเพาะ
จะได้ที่
จะได้ที่
1.95 ทดลองครั้งที่ 2 จะได้ที่
1.95 ทดลองครั้งที่ 2 จะได้ที่
1.7 ค่ะ ค่าเฉลี่ยของความถ่วงจำเพาะของการทดลอง 2 ครั้งจะได้ที่
1.7 ค่ะ ค่าเฉลี่ยของความถ่วงจำเพาะของการทดลอง 2 ครั้งจะได้ที่ 1.83 ค่ะ
1.83 ค่ะ วิจารณ์ผลการทดสอบนะคะจากการทดสอบหาค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุบิทูเมน
วิจารณ์ผลการทดสอบนะคะ จากการทดสอบหาค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุบิทูเมน
โดยใช้ขวดถพ.
โดยใช้ขวดถพ.
พบว่าการหาความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์
พบว่าการหาความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์
มีค่าเฉลี่ยที่
มีค่าเฉลี่ยที่
1.83 ซึ่งคลาดเคลื่อนเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐาน
1.83 ซึ่งคลาดเคลื่อนเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐาน
อาจเกิดการต้มตัวอย่างแอสฟัลต์
อาจเกิดการต้มตัวอย่างแอสฟัลต์
ไม่ได้อยู่ในจุดเดือดที่อุณหภูมิ
ไม่ได้อยู่ในจุดเดือดที่อุณหภูมิ
อาจมีความหนืดเกินไปจึงทำให้มีความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ
อาจมีความหนืดเกินไปจึงทำให้มีความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ
สรุปผลการทดสอบนะคะจากการทดสอบ
สรุปผลการทดสอบนะคะจากการทดสอบ
ของ 2 ตัวอย่างมีค่าความถ่วงจำเพาะที่
ของ 2 ตัวอย่างมีค่าความถ่วงจำเพาะที่
1.95 และ 1.7 ค่าเฉลี่ยทั้งสองจะได้ที่ 1.83 แต่ว่าค่าที่ยอมให้ผ่านเกณฑ์จะอยู่ที่
1.95 และ 1.7 ค่าเฉลี่ยทั้งสองจะได้ที่ 1.83แต่ว่าค่าที่ยอมให้ผ่านเกณฑ์จะอยู่ที่
0.97 ถึง 1.02 ถือว่า
0.97 ถึง 1.02 ถือว่า
ค่าคลาดเคลื่อนจากที่เราทดสอบได้
ค่าคลาดเคลื่อนจากที่เราทดสอบได้
มีค่าคลาดเคลื่อนอยู่มากพอสมควรเลยค่ะ
มีค่าคลาดเคลื่อนอยู่มากพอสมควรเลยค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ